อ๋อ
แล้วก็ซื้อไปเรื่อย นี่ก็จะซื้อไปเรื่อย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JustinB Channel ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์การค้า The Nine พระรามเก้าอีกแล้วนะครับ วันนี้แบงค์จะพามากินเป็นร้าน อิซากายะยากินิกุ ก็คือร้านปิ้งย่างนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับผมแบงค์จะพามาร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นปิ้งย่างหมดเลยทำเป็นสไตล์อิซากายะ สไตล์อิซากายะคืออะไรสไตล์อิซากายะก็คือต้องบอกว่าเป็นร้านเหล้าแบบญี่ปุ่น ก็คือต้องบอกว่าดั้งเดิมของร้านอิซากายะเนี่ยมันเป็นร้านที่ขายอยู่ตามใต้สะพานลอย ใต้ถนนอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่าเป็นร้านเล็กๆนะครับผมเป็นเพิงสำหรับให้ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยกินหลังเลิกงานนะครับก็จะเป็นแบบสไตล์แบบว่าของจะกองระเกะระกะเต็มร้านเลย แล้วก็ยืนกินบ้างหรือว่าเป็นร้านแบบว่านั่งกินบ้าง แต่ก็คือจะเป็นพวกพวกกับแกล้มมากกว่านะครับผมแล้วก็เขาจะมาสังสรรค์ดื่มเหล้ากัน แล้วก็อิซากายะเนี่ยพอได้รับความนิยมมากขึ้นในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เริ่มพัฒนาตัวเองนะครับให้ตกแต่งร้านให้ดีขึ้นเป็นสไตล์ bistro นะครับร้านนี้เป็นหนึ่งในอิซากายะที่เอาเตาเนี่ยเตาถ่านแท้ๆเลยนะมาจากโตเกียว import อะแล้วก็มาทำอยู่ที่นี่ ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้เราเคยมาร้านอิซากายะที่ชื่อว่าจิโซอิซากายะไปแล้ว ร้านนี้ติดกันเลยครับติดกับจิโซเจ้าของอ่ะเดียวกันเลย แต่ต้องบอกว่าคุณภาพอ่ะดีขึ้นกว่าเดิม รสชาติเนี่ยยังคงดีเหมือนเดิม สไตล์การแต่งร้านดีขึ้นพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็คุณภาพหลาย ๆ อย่างก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะร้านนี้เนี่ยขายปลาไหลด้วย หรือว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอุนางินะครับก็เป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับผมอ้อลืมบอกร้านนี้ชื่อว่าร้าน fukumimi นะครับผมยากินิกุอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ โอเค ก็นี่เป็นเมนูนะครับผม ก็ต้องบอกว่าร้านเนี้ยเมนูปกติ เป็นปกติที่เราพบเห็นได้ทั่วไปนะครับ ไม่เหมือนร้านที่แล้วที่เราไปนะครับ ก็คืออันนั้นคือแบบมีหลอดคอหมูอะไรที่นี่ไม่มีนะ ก็ที่นี่จะปกติเลยนะครับ ไก่ก็จะเป็นแบบว่าอ่ะ มีอะไรเนี่ย มีปีกไก่ กระดูกอ่อนไก่ เนี่ยต้นขาไก่สะโพกไก่หนังไก่อะไรประมาณนี้หัวใจไก่ อันนี้คือโอเคนะครับ ปกติข้าวนะครับผมที่นี่ก็จะมีด้งที่เป็นข้าวเยอะเหมือนกัน อย่างที่บอกที่นี่เป็นอูนางิคาเฟ่ก็จะมีร้านมีปลาไหลเยอะเลยนะครับ มีข้าวหน้าปลาไหลข้าวหน้าเนื้ออะไรอย่างเงี้ย น่ากินมากๆ ตอนนี้เราสั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวลองมาดูกันเลย โอเค จานแรกของเรามาแล้วนะครับ เป็นซึคุเนะนะครับผม แล้วก็มีไข่ด้วย มาส่วนนี้เป็นเครื่องเคียงที่เขาให้มานะครับ อันนี้มาอีกจานแล้วนะครับ อันนี้คือหมูห่อไข่นกย่างนะครับ ก็คือไข่นกกระทานั่นเอง แล้วก็ ข้าวหน้าสเต็กเนื้อนะครับ สุดท้ายยังไม่สุดท้าย อันนี้เป็นข้าวหน้าปลาไหลเนาะ น่ากินมาก เนื้อคือยังมีเลือดติดอยู่เลยอ่ะอ่ะทุกคน อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับ เขาบอกว่าอันนี้เป็นน้ำซุปชาเขียวนะครับ เวลากินเนี่ยสามารถเทลงไปในข้าวหน้าปลาไหลได้เลย จะทำให้เรากลายเป็นเหมือนข้าวต้มเนาะเฮ้ยอันนี้แปลกดีนะ ไม่เคยกินอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาแล้ว อันนี้เป็นหมูพันโมจินะครับ แล้วก็สุดท้าย อันนี้เป็นตับย่างนะครับ ตับไก่ย่างนี่อันนี้ก็เป็นหอยเชลล์ย่างนะครับ หอยเชลล์เขาใส่ไข่แดงมาด้วยอ่ะ คือแบงค์บอกบรรยากาศร้านก่อนละกัน คือต้องบอกว่าร้านเนี่ยฟิกเกอร์เยอะมาก เยอะจริงๆ เอาง่ายๆเนี่ยมองด้วยสายตาแบบผ่านๆนะแบงค์ว่าไม่ต่ำกว่าร้อยตัว ซึ่งเอาง่ายๆ และแต่ละตัวไม่ใช่แบบตัวจิ๋วๆนะ นี่คือแบบตัวเท่าแบบฝ่ามือแบงค์ทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยบางตัวอ่ะใหญ่กว่าฝ่ามือแบงค์อีก เอาง่ายๆ แค่ค่าฟิกเกอร์อะ แบงค์ว่ามีไม่ต่ำกว่าแบบดีไม่ดีเหยียบแสนได้เลย ถ้าสมมุติเป็น limited edition อะไรแบบเนี้ย เนี่ยลอง pan กล้องไปดู เยอะจริง ข้างหลังคือแบบโคตรเยอะเลย ถ้าเป็นคนชอบฟิกเกอร์ แล้วที่บ้านไม่มีที่จะวางแล้วอ่ะ อันนี้คือเปิดร้านเพื่อมาวางฟิกเกอร์ ก็คือแบบตกแต่งไปเลยโดยเฉพาะให้ทุกคนแบบเออได้เสพฟิกเกอร์เหมือนเราด้วย มีแบบทุก shelf ทั้งชั้นเลย สาม ชั้นก็คือเห็นหมดเลย มีแต่ฟิกเกอร์ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ นี่แบงค์รออาหารอันสุดท้ายอยู่นะครับ ถ้าอาหารอันสุดท้ายปุ๊บเดี๋ยวเราจะลองชิมด้วยกัน โอเค เราได้อาหารครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่กันไปเลยนะว่าเรามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับคือนี่เป็นซึคุเนะนะครับผมเป็นไก่สับผสมนะครับ แล้วก็กินกับเดี๋ยวเป็นกินกับไข่นะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมูห่อไข่นะครับ นกกระทานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นนี่เป็นตับไก่ อันนี้เป็นหอยเชลล์ย่างเนาะ อันนี้เป็นข้าวหน้าปลาไหลสเต็กนะครับ ข้าวหน้าสเต็กนะครับ หมูห่อเห็ดเข็มทอง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นหมูพันเบจิโมจินะครับ ก็ ลองดูดิโคตรเยอะ อันนี้คือไม่รู้มาสองคนไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะ แต่ว่าเพื่อทุกคนไง ก็เลยแบบสั่งมาให้แบบทุกคนเห็นว่าเอ้ยมันน่ากินจริงๆร้านนี้ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง โอเค อ่ะอันนี้คือคูเนะจิ้มไข่นะครับ อืมโคตรอร่อย อืมอร่อยมาก อร่อยมาก เค็มจะเด่นขึ้นมา แต่บางรู้สึกมันกลมกล่อมมากเลยนะ เฮ้ย อร่อยโคตรเลยอ่ะโหหอยเขาใหญ่อ่ะ หอยใหญ่มาก อืมอ๋ออันนี้เป็นวิธีส่วนตัวแบงค์นะครับ เวลาเหมือนกับเราแกะตะเกียบออกมาแล้วอะมันมีขุยใช่ไหมก็เลยไม่อยากโดนแบบว่าเสี้ยนบาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบถูๆๆๆเนี่ย แค่นี้เสี้ยนก็หายไปแล้ว โอเค มาอ่าลองดู โหนี่มันชิ้นเดียวกันเลยนะ อืม เค็มน้ำเค็มด้วยแต่ว่าเนื้อตัวหอยมันมันฉ่ำด้วยอะหอยโคตรฉ่ำจริง หอยเชลล์ปกติถ้าแบบไปซีฟู้ดไปย่างเนยมันจะแห้งๆใช่ไหมแต่นี่คือฉ่ำมากฉ่ำจริง มันสุดยอดอะไรอีกหมูห่อไข่นะครับหมูห่อไข่นกกระทา อันนี้ที่มันแบบเด่นขึ้นมาเลยอ่ะมันก็คือเป็นน้ำซอสน้ำซอสที่เขาใส่อ่ะมันจะเด่นขึ้นมาแต่พอกัดไปแล้วโอเคมันก็เป็นแบบไข่นกกระทาเนอะแล้วก็อะไรอีกอ่ะนี่ละกันเบคอนพันโมจิ อืม เหนียวนะพูดถึง โมจิอ่ะเป็นรสชาติไม่เคยกินอ่ะ โอเคโมจิมันคือแป้งแหละแป้งทอดใช่นะเคยดูการ์ตูนไหมทุกคนที่แบบเป็นแบบทุบแบบแบบทุบทุบโมจิเออแล้วมันเหนียวอ่ะแบบนั้นเลยแล้วพอมาปิ้งอ่ะแล้วมันอร่อย อร่อยว่ะไปญี่ปุ่นไปกินขนมโมจิมันไม่ได้แบบรสชาตินี้นะคืออันนี้แบบเหมือนแบบเหมือน homemade handmade จริงๆอ่ะใช้ได้แล้วก็อ่ะเป็นตับตับจริงๆพวกนี้ต้องกินแบบกับแกล้มถูกไหมแต่นี่คือมันแบบซัดเลย โอเคอ่ะแปลว่ามันไม่คาวแล้วก็มันกินง่ายมันลื่นๆลื่นคอมากๆแล้วก็หมูพันเห็ดเข็มทอง อันนี้ก็อร่อยครับกินได้ลื่นๆ อืมอันนี้ซดแบบ ซดนู่นนี่นั่นอ่ะเรากินแล้ว สุดยอดโอเคเดี๋ยวอันนี้ชิมนิดหน่อย นะครับเป็นข้าวแล้วโอเคเราไม่คงไม่ชิมข้าวหรอกข้าวเขาดีอยู่แล้วแหละแต่เราเป็นชิมเนื้ออะไรดีกว่า อืม อันนี้คือเด็ดทุกคนที่กินมาเนี่ยเด็ดสุดเลยนะมีอันนี้กับอันนี้แบบ แบบเด็ดเลยอ่ะเยี่ยมเลยอ่ะ สุดยอดโคตรหวานโคตรนิ่ม เนื้อแบบลื่นๆเลย แล้วอันนี้เป็นเนื้อแล้วครับ จานสุดท้ายแล้วนะ อืม เนื้อแบบนุ่มมากเออว่ะเนื้อโคตรนุ่ม เนื้อมันละลายดีกว่าเนื้อละลายอ่ะละลายในปากอะเนื้อละลายอ่ะคุ้มคุ้มเอาจริงส่วนตัวนะรู้สึกว่าคุ้ม หนึ่งร้านสวย สองดาวแรกเลยนะร้านสวยสองบริการดีสามอาหารอร่อยแล้วก็สี่สถานที่โอเคบรรยากาศเป็นกันเองทุกอย่างแบบเรียกว่าโอเคเดี๋ยวยังไงต้องขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวเราจะสรุปกันว่าทั้งหมดเป็นยังไงแล้วก็มาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะครับทุกๆคนครับเราโชคดีมากเลยนะเราได้เมนูพิเศษจากพี่เจ้าของร้านนะครับก็เขาให้มาอีกสามเมนูด้วยกันก็จะเป็นลิ้นวัวย่างนะครับผมอันนี้เป็นมะเขือเทศที่แบบแช่เย็นมานะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อ sirloin jerky อันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นเนื้อวัวทอดนะครับจะบอกว่าเฮ้ยลิ้นวัวย่างอันเนี้ยโคตรดีเลยนะแล้วก็เนื้อทอดโคตรดีเหมือนกันนะก็คือแบบมันมันมันเด้งเลยอะเนื้อสัมผัสคือมันเด้งอะกินเข้าไปมันก็เด้งสะบัดอยู่ในอยู่ในปากเลยนะแล้วก็อร่อยเนื้อวัวเนื้อวัวทอดก็จริงๆทำให้แบงค์นึกถึงเนื้อวัวออสเตรเลียเลยนะ sirloin jerky แต่ว่าอันเนี้ยเป็นตัวทอดไม่ได้เขาไม่ได้ทอดกรอบแต่ว่าเป็นการทอดที่แบบเออมันได้รสกลิ่นแล้วก็รสชาติของทอดคือนุ่มอร่อย อันนี้ไม่ได้กินเลยเดี๋ยวเรากินก่อน มะเขือเทศ หวาน คือต้องบอกว่าส่วนตัวมันกินสลัดเยอะพอสลัดกินเยอะเนี่ยมะเขือเทศแบบเนี้ยเรากินเยอะมากเรากินบ่อยส่วนมากก็คือมันเปรี้ยวอ่ะเราแบบเออมันคือเราก็กินได้แต่ว่าเราก็ต้องกินไปเพราะเราต้องการสุขภาพใช่ไหมทีนี้เนี่ยถ้ามันเป็นแบบเนี้ยแล้วมันหวานอ่ะ มันก็จะกินได้ง่ายขึ้นแล้วมันก็ทำให้สลัดอ่ะมันน่ากินมากขึ้น ที่จิ้มไปตะเกีย น่าจะเป็นเกลือกับอะไรมันไม่รู้นะ แต่ว่ามันได้รสชาติมากขึ้นนะไม่ดี จริงๆถ้าเป็นแบบเนี้ย ในทุกจานของสลัดจะดีมากเลยนะ มันทำให้กินง่าย มันอร่อยมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสั่งมาเพิ่มเอง หมูย่างเตาถ่าน นี่หมูย่างถ่าน หมูย่างเตาถ่านนะครับ ให้ดู แบบ นุ่มอ่ะ แล้วก็เนี่ยจิ้มกับน้ำจิ้ม อืม โคตรดีทุกคน อร่อยโคตร อร่อยดีจริงๆ ถึงอ่ะ รสชาติร้านนี้ถือว่าถึง ถึงเลย เหมือนมากินที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ ต้องบอกว่าร้านเนี้ยมันถือว่าเป็นร้านที่เก็บไว้ใน list ที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่เหมือนกินที่ญี่ปุ่นจริงๆ อีกหนึ่งร้าน รู้สึกส่วนตัวชอบมาก เก็บไว้ใน list ต้นๆ ถ้านึกอะไรไม่ออก ลองดูร้านนี้ครับ fukumimi yakitori นะครับผมที่ศูนย์การค้าเดอะไนน์ rama9 ลองมาชิม ลองมาสัมผัสรสชาติกันเยอะๆนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราทานกันเสร็จแล้วนะครับ สรุปแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายมื้อนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท อันนี้ไม่รวมเครื่องดื่มนะ ก็คือแค่ค่าข้าวเฉยๆนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ก็เราสั่งมาเหมือนกับเต็มโต๊ะเลยให้แบบ ทุกๆคนได้เห็นว่าเออมันเป็นยังไงบ้างอาหารเนาะจริงๆมันอยากจะบอกว่าอร่อยมากๆ เป็นร้านที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะ อยู่ในศูนย์การค้าเดอะไนน์ rama9 เดินทางสะดวกจอดรถง่าย แล้วก็ไปไหนมาไหนสะดวก แต่ต้องบอกว่าร้านนี้คือดีมากๆ เป็น list หนึ่งในดวงใจที่ถ้าใครอยากจะกินอาหารญี่ปุ่น แล้วรสชาติแบบญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ แนะนำให้มาร้านนี้เลยนะครับ fukumimi yakitori ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตะกี้แอบไปถามพี่เจ้าของร้านมาว่าฟิกเกอร์ในร้านเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ พี่เขาแอบแยบมาบอกว่าประมาณ หกแสน บาทเลยนะ คือเอาง่ายๆแค่ค่าฟิกเกอร์ดีไม่ได้แพงกว่าค่าตกแต่งร้านอีก คือโคตรแพง อันนี้คือเขาบอกว่าแค่ครึ่งบ้านของเขาเองนะ เปิดร้านเนี้ยเพื่อวางฟิกเกอร์ เพราะว่าฟิกเกอร์ล้นบ้านไม่มีที่จะวางแล้ว ก็ ถือว่าเป็นคนที่เอ่อ peak peak มากนะครับ ก็ถ้าใครนะครับอยากจะมาโอเคกินปิ้งย่างแบบพรีเมียมนะ แล้วก็มาแบบว่าดูฟิกเกอร์ เอาจริงๆ กินไปแล้วดูฟิกเกอร์อะ มันไม่เบื่อนะ คือมันดูได้เรื่อยๆ มันรู้สึกแบบมันมันเพลินอะมันดูเพลินๆเลย แล้วก็แบบนั่งหน้าตรงบาร์ แล้วก็ดูเชฟทำอาหารไปเรื่อยๆ มันสนุกนะครับผม ก็แนะนำให้มากันเยอะๆนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ที่ช่อง JustinB Channel วันนี้ก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย